สวัสดีนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นเหรียญจอบนะครับ ก็เป็นของพระครูเรวัตสินคุณ นะหรือที่เรารู้จักท่านว่าพ่อท่านสังนะแห่งวัดดอนตรอ นะท่านอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการสร้างเหรียญจอบรุ่นนี้นะครับ ก็คือฉลองอายุ 84 ปี 88 ปีนะครับของพ่อท่านสัง ก็คือในคราวปี 2537 นั่นเอง นะครับ ก็เป็นลักษณะเหรียญที่ เป็นรูปพ่อท่านสังเนี่ยครึ่งองค์ นะครับ แล้วก็มีการ แกะบล็อกเนี่ยคือคมชัด นะครับ ด้านหลังนะก็จะเป็นในส่วนของยันนะครับ เป็นส่วนของยัน แล้วก็จะเขียนว่าฉลอง 88 ปีนะวัดดอนตรอ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในเอกลักษณ์นะของเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีในความหนานะความหนา นะค่อนข้างหนา เดี๋ยวมาดูลักษณะด้านหน้ากัน นะครับ ในลักษณะด้านหน้าของเหรียญพ่อท่านสังรุ่นนี้นะครับ จะมีความคมชัด นะไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของ ไรผม นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นไรผมเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆๆๆนะครับ คือแกะ ความละเอียดของการแกะบล็อก นะครับ ในส่วนของเส้นหน้าผาก นะครับ คือเห็นเป็นลักษณะลอน นะก็จะมี 1 2 3 4 เส้น นะคิ้วนะครับ นี่ตรงบริเวณ ขอบตาด้านบน นะเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆเลย เดี๋ยวขยายดู นะเราก็จะเห็นนะจุดสังเกตสำคัญคือ เห็นเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับ นะเม็ดตา นะครับเม็ดตาสองข้างนี่คือคมชัดในตามีขีด นะใต้ตาเนี่ยคือเป็นลักษณะสองเส้นนะซ้อนๆกัน นะบริเวณจมูกนะปากนะครับ เราตะแคงเนี่ยตรงบริเวณปากมีเส้นเสี้ยน นะครับเล็กๆอยู่ นะบริเวณใต้คางนะก็จะเป็นลักษณะคือ เส้นเสี้ยนเนี่ยคือ เป็นเส้นลักษณะคมๆบริเวณหู นะครับทั้งสองข้าง นะความคมชัดนี่เกิดจากการปั๊ม นะเส้นนะตรงบริเวณใต้คางบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นคมๆนะริ้วจีวรนะครับริ้วจีวรคมชัด นะสังกติไหปลาร้า นี่ลักษณะเส้นพวกนี้นะเกิดจากการกระแทกในบล็อก นะเป็นเส้นเสี้ยนคมๆนะครับตรงบริเวณตัวอักษรเนี่ยก็ตรงบริเวณ ขอไข่เนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะระหว่างเป็นปลายตรงหัวขอไข่ และมีเส้นแตกตรงบริเวณงองู นะการปั๊มเหรียญรุ่นนี้นะครับของพ่อท่านสังเนี่ยคือลักษณะคือข้างด้านข้างเรียบตึง ตรงบริเวณขอบนี่คือ นะปลิ้นออกมาด้านหน้า นะครับในเส้นขอบนะก็จะมีเส้นเล็กๆนะครับวิ่ง เป็นเส้นเสี้ยนเล็กๆ เดี๋ยวเราลองส่องดูกันก่อนในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่นะครับที่พูดไปก็คือในส่วนของ ลักษณะนะลายผม นะคมชัด นะทุกรายละเอียด นี่การปิ้นนะของด้านหน้า นะเราพิจารณาดูเราก็จะเห็นเส้นซ้อนกัน นี่เป็นลักษณะนี้เลย นะเป็นลักษณะเส้นซ้อนนะครับ นะบางจุดนี้ก็จะเกิดการยุบตัวเนื่องจากนะการกระแทกของ ตัวบล็อกนะครับ ก็คือเหมือนกับยกขอบขึ้นมาเลยนะครับ คือปิ้นด้านหน้ามา นี่บริเวณในตานะครับเราก็จะเห็นลักษณะในตาเนี่ยคือ มีขีด นะครับ นี่ใต้ตานี่เป็นเส้นซ้อนๆเรียงรายกัน แล้วก็เป็นเส้นเสี้ยน สองข้างเลยนะครับ คมชัดเล่นให้คมชัดนะเหรียญจอบรุ่นนี้ นี่บริเวณนะครับนี่ข้างหู ร่องรอยพวกนี้นะครับสำคัญนะครับ ในการพิจารณา นะครับเส้นแตกพวกนี้ ในข้างๆนะของเหรียญของท่านเนี่ยคือเป็นเส้นซ้อน ลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ใต้คาง ก็จะเป็นลักษณะเส้นเสี้ยนนี่คมๆนะครับ ที่มุมปาก นี่ใต้ปาก นะดูความคมชัดนะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเกิดร่องรอยพวกเส้นเสี้ยนพวกนี้ นะครับคมๆนี่พลิกมานะมีลักษณะเป็นเส้นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับรายละเอียดเล็กๆพวกนี้ถอดไม่ติดนะครับ นั่นที่ปากบน ด้านบนนี่ใต้คาง นี่ตรงริ้วจีวรเนี่ยตรงช่วงบ่านะครับมันก็จะเป็นเส้น รายละเอียดเส้นเนี่ยคือ เป็นเส้นเสี้ยนนะข้างแก้มนะครับพี่เพื่อนๆสังเกตดูเส้นนี้นะครับ นะบริเวณเส้นนี้ นะคมๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูในหูนะข้างนี้กัน นี่นะครับ รายละเอียดนี่คือ แกะบล็อกได้คม นะตรงบริเวณตัวหนังสือตรงขอไข่เดี๋ยวดูตรงขอไข่นะมันจะมีเส้นแตก นะเป็นเส้นคมๆเป็นปากฉลาม นี่นะครับ นี่ ขออนุญาตลดตรงนิดนึง นะเป็นเส้นแตกคมๆลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเนี่ยเราพิจารณาดูเราขยายดูนะ นอกจากร่องรอยของการปิ้นแล้วเนี่ยคือก็ยังมีในส่วนของการเว้าเข้าไป นะคือเป็นขอบ นะคือปั๊มเนี่ยคือ ตัวกระแทกนี่คือกระแทกเป็นขอบ นะครับแล้วเป็นลักษณะเส้นเสี้ยนเนี่ยวิ่งวิ่ง นะรอบๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมเป็นขอบอยู่ตรงนี้ปิ้นนะครับ นะแล้วเป็นขอบนะเฉียงลงมา รอบๆทั้งเหรียญ ในลักษณะของตัวหนังสือนะบริเวณตรงยันนะก็จะมีเส้น นะแตกเป็นลักษณะสองเส้น นี่ นะครับ นะแตกมา2เส้นอย่างนี้ ด้านใน แล้วก็ด้านนอก นะครับร่องรอยของการบี้ เนี่ย เป็นการบี้อย่างเงี้ยคือเกิดจากเครื่องปั๊ม นะครับ ในส่วนของรายละเอียดยันต่างๆก็จะมี ด้านในเนี่ยคือลักษณะเหมือนมีเส้นซ้อน ในตัวยัน ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่การเดินหัวยันจนขึ้นไป นะจนสุดปลายของยัน นี่การ ซ้อนกันนะของลักษณะของตัวหนังสือคำว่าปี นะเลข8ด้านใน นะต่างๆเหล่านี้นะครับ คือเป็นองค์ประกอบ นะที่ นะครับสำคัญ นะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ คือ เนี่ยเส้นซ้อนพวกนี้นะครับ เขียนว่าวัดดอนตรอ นี่ตัวบี้นะตัวแหวนตัว ลักษณะต่างๆนะเส้นเกย นะครับเส้นซ้อนของลักษณะตัวยัน นะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการพิจารณาในส่วนของตัวเหรียญของพ่อท่านสังนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวดู นะครับ นี่ความคมชัด ของหน้าตา ของเหรียญพ่อท่านสัง นะครับ นี่ด้านหลังตัวตัดนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญตัวตัด ลักษณะเป็นลักษณะคือการ ตัดลงไปแล้วฉีกขาด นะครับตัดลงไปแล้วฉีกขาดนะเป็นลักษณะสายๆอย่างนี้ นะครับบางจุดเนี่ยก็คือตัดเต็มมีด นะแต่โดยรวมนี่ก็คือนี่ลักษณะการฉีกอย่างนี้เจออย่างนี้คือ เป็นหลักการที่นะพิจารณา ง่ายขึ้นนะครับคือดูง่าย นะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับในส่วนของเหรียญพ่อท่านสังแห่งวัดดอนตอ คือหลักพิจารณาสำคัญคือดูรายละเอียดความคมชัดนะครับความหนา นะลักษณะของการปั๊มกระแทกเนี่ยที่เกิดขึ้นในตัวเหรียญ นะร่องรอยของครีบปิ้นต่างๆนะครับ นะถ้าเราเจออย่างเงี้ยคือแทบจะไม่ต้อง ส่องดูในส่วนของตำหนิเลยคือความคมชัดเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ นะที่ สำคัญ ในการพิจารณาเช่าหานะครับในส่วนของเหรียญพ่อท่านสัง ก็คิดว่าคงมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะที่ชอบเก็บสะสมใน สายของจังหวัดนครศรีธรรมราชพ่อท่านสังวัดดอนตอก็เป็นหนึ่งในเกจิที่ นะครับมีประสบการณ์สูงในจังหวัดนคร ก็เอามาฝากนะครับสำหรับ EP นี้นะครับทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเหรียญจอบนะของพระครูเรวัตสินคุณนะหรือพ่อท่านสังแห่งวัดดอนตรอ คิดว่าคงมีประโยชน์นะหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากช่องกันนะครับสำหรับ EP ต่อไปก็เดี๋ยวมาดู หลวงปู่สงฆ์นะแห่งวัดเจ้าฟ้าสาราลอยกันนะครับว่าจะมีลักษณะในการสร้างและก็มี ลักษณะของเหรียญในแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นอย่างไร ก็ขอบคุณครับ